พบกับ ajeerang พอดแคสต์นะครับ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต วันนี้จะมาว่ากันถึงเรื่องของ น้ำตาครับ พูดถึงการร้องไห้ครับ ซึ่ง เราจะนึกถึงการร้องไห้ก็เวลาที่เรามีความเศร้าเสียใจนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราร้องไห้เนี่ยเราไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเสียใจอย่างเดียวนะฮะ บางทีเรา เราตลกเราขำขำมาก ขำจนร้องไห้ครับ เขาเรียกว่าน้ำตาเล็ดนะครับผม หรือ ซึ้งนะครับ ประทับใจ อันนี้ก็ร้องไห้ได้เหมือนกัน เพราะงั้นจริงๆแล้วร้องไห้ไม่ใช่เรื่องความโศกเศร้า ร้องไห้คือปฏิกิริยาของร่างกายอย่างหนึ่งครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันเกิดขึ้น มันต้องมีประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่ง วันนี้ ajeerang พอดแคสต์จะมาพูดถึงเรื่องของการร้องไห้นะครับ ว่ามีประโยชน์ยังไง จากเว็บไซต์คลังความรู้นะครับ scimat dot org เนี่ยเขาบอกว่าน้ำตาของคนเราเนี่ย แบ่งออกเป็น สาม ประเภท ประเภทแรกเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำตาหล่อเลี้ยงลูกตานะครับ ช่วยให้ตาเราเนี่ยหล่อลื่น ทำความสะอาด แล้วก็ปกป้องดวงตา ประเภทที่สองเนี่ยเขาเรียกน้ำตาที่หลั่งออกมาเมื่อมีสิ่งระคายเคืองนะฮะ เวลาฝุ่นละอองควันต่างๆเนี่ยมากระทบตา นะครับ น้ำตาจะช่วยล้างออกเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับดวงตา แล้วก็ยังมีสารนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นภูมิต้านทานที่ทำให้ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยในส่วนของน้ำตา แล้วก็สุดท้ายครับ ประเภทที่สามเรียกว่าน้ำตาอารมณ์นะครับ เป็นน้ำตาที่ถูกกระตุ้นด้วย ความรู้สึกที่มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบเหมือนที่ผมเอ่ยไปในช่วงต้นนะครับ ก็คือทั้งความสุขความตื่นเต้นความเศร้าความโกรธความกลัว ทีนี้ ยังไม่มีการสรุปโดยชัดเจนว่าทำไม ร่างกายของเราถึงใช้น้ำตาเป็นตัวแทนในการแสดงอารมณ์ความรู้สึก นะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีอธิบายอยู่เหมือนกันว่า น้ำตาแบบที่สามเนี่ยนะฮะเป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสารที่ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดนะ เพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาปุ๊บไม่ใช่พูดเองได้เลยนะครับผม เราตอนเราเพิ่งคลอดครับ ตอนเป็นทารกเนี่ยมันก็ต้องใช้ภาษากายในการสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกของเราตอนนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ทารกหิว กลัว เหงา หรืออะไรต่างๆเนี่ย การร้องไห้เนี่ยมันจะเป็นปฏิกิริยาหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ คนที่เห็นหรือเช่นพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยเนี่ยสามารถ ทำอะไรสักอย่างให้ให้เขาพ้นสภาวะนั้นไปได้ นะครับ ดังนั้นการร้องไห้มันก็ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะ พอเราโตขึ้นเนี่ย การร้องไห้ก็เลยเป็นการแสดงความรู้สึกทั้ง อ่อนแอ ทั้งยินดีปรีดาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งการร้องไห้แบบนี้ก็มีส่วนในการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเรากับคนรอบข้าง กับครอบครัวคนรู้จัก เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่เราสังเกตและก็สัมผัสได้ตั้งแต่เด็กๆนะฮะ ดังนั้นแล้วความหมายของการร้องไห้เนี่ยมันก็ถูกตีความตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ ทุกคนก็จะมีภาพจำหรือภาพรับรู้เกี่ยวกับความรู้สึกเมื่อเห็นคนร้องไห้เนี่ยคล้ายๆกันเหมือนๆกันในสถานการณ์ต่างๆ ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าการร้องไห้เนี่ยมีประโยชน์ไหมนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็มีประโยชน์นะครับ แต่ว่ามันต้องแบ่งนิดนึงว่าการร้องไห้นั้นเนี่ยอยู่ในบริบทอะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรากำลังเสียใจแล้วก็มีเรื่องทุกข์ใจร้อนใจเก็บไว้เนี่ยนะฮะ การร้องไห้มันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่ง มันเป็นการระบายสิ่งที่เราเก็บเอาไว้ในใจเรานะฮะ เมื่อเราร้องไห้แล้วเนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะรู้สึกดีขึ้น แต่ว่าบ่อยครั้งนะครับที่เรา ร้องไห้เพื่อเป็นการแสดงสัญญาณหรือเป็นการบอกคนอื่นว่าเรากำลังอยู่ในภาวะที่ไม่ปกติ และเราต้องการการปลอบโยนหรือเราต้องการความช่วยเหลือ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง คือมันมีมุมที่มองตัวเอง มุมที่มองคนอื่นนะ แล้วก็บางครั้งก็จะเป็นการผ่อนคลายแบบรีแลกซ์ตัวเองนะครับ หลายคนเนี่ยเลือกดูซีรีส์เกาหลีแบบซึ้งๆ เศร้าๆ ดราม่านะครับ กระแทกอารมณ์นะฮะ ดูแล้วก็เช็ดน้ำตาไปอะไรไป แต่เขาไม่ได้เสียใจกับซีรีส์นะครับ เขาดูแล้วเขามีความสุข เขาอินไปกับบรรยากาศของผับของละครของอะไรอย่างเงี้ย แล้วการร้องไห้มันก็คือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่กำลังบอกว่ากำลังอินนะนะครับ และเมื่อหนังจบเขาก็หยุดร้องไห้ แล้วเขาก็จะรู้สึกผ่อนคลายรีแลกซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการร้องไห้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ ซึ่งการที่เรามีน้ำตาเนี่ยมันก็จะช่วยหลายๆอย่างนะฮะ ถ้าใครสักคนหนึ่งกำลังที่จะห้ามหรือบอกคนว่าให้หยุดร้องไห้เนี่ยบางทีก็ต้องดูก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขากำลังร้องไห้อยู่เนี่ยเขามีเหตุผลอะไรยังไงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆ เขากำลังสื่อสารบางอย่างกับเรานะครับ เราก็ควรจะเข้าใจเขาและดูแลเขาให้ดี การไปตั้งเงื่อนไขว่าไม่ให้ร้องไห้ หรือว่าการสั่งให้หยุดร้องไห้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์นักในการพัฒนาทางอารมณ์ของเด็กๆนะครับ เช่นเดียวกันในส่วนของผู้ใหญ่นะฮะ ก็อย่าไปตอกย้ำเรื่องของความอ่อนแอ เพราะว่าใครๆก็ร้องไห้ได้ครับ ผู้หญิงร้องไห้ได้ ผู้ชายร้องไห้ได้ เป็นเรื่องธรรมดาของสังคมที่เราควรจะยอมรับและอยู่ร่วมกับมัน และใช้ประโยชน์จากการแสดงออกทางร่างกายตรงนี้ให้ดีที่สุด จะได้เรียนรู้ที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ และนี่ก็คือ ajeerang พอดแคสต์ใน อี พี นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ